โอเค โอ้โห ไฟแรงมากเลยนะครับ ใช้ได้ดีเลยครับ นี่ครับแบบนี้ สวัสดีครับ จากช่อง wairaphood pr tv ครับ เมื่อกี้ ฝนตกหนักเลย เพิ่งหยุดไปครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนเกือบเต็มร้อยเนาะยังตกไม่ชุกนะครับยังตกไม่เยอะน้ำมันยังไม่นอง พอดีว่าไฟฉายคาดหัว ที่ผมซื้อมาประมาณปีกว่าแล้วนะ35 บาทครับ ชาร์จได้แบตเริ่มเสื่อมแล้วก็ชาร์จได้ไม่นานเนาะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝน ก็อยากจะนำไปใช้ส่องกบส่องเขียดตอนที่เข้าหน้าฝนเนาะถ้าเราเปลี่ยนไปเลยเนี่ยตอนที่เราไปส่องเนาะแบตเขาหมดตอนช่วงเราไปเงี้ยเราไปหาเงี้ยก็เสียเวลาเนาะเรามีใช้อยู่อันเดียวเงี้ยผมก็ซื้อกล่องถ่านมาแบบนี้ครับ13 บาทครับผมจะเอามาต่อกับตัวนี้เลย เพราะว่าผมมีตัวชาร์จถ่าน แนะนำท่านผู้ชมทำแบบผมได้ครับก็ไม่ต้องซื้อไฟฉายใหม่เนาะใช้เปลี่ยนถ่านเอาใช้ของเก่าได้นะของเก่าก็จะมีพวก power bank เก่าครับที่ไม่ใช้แล้วเราเอาแกะมาหรือแบตโน้ตบุ๊กครับใช้ได้ครับ ที่แบตชาร์จได้แต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนแบตได้นะครับเราจะเอามาเปลี่ยนแบตโดยใช้กล่องแบบนี้มันสามารถเปลี่ยนถ่านได้หลายก้อน13 บาทคุ้มค่าดีครับก่อนอื่นเราต้องแกะผมเคยแกะไปครั้งนึงนำแบตมาชาร์จ ถอดออกมาแบบนี้เลยครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับตัวนี้ แล้วฝั่งนี้เป็นที่ชาร์จแบตมันต้องแกะออกมาเนาะแกะออกมาแบบนี้เลยครับตอนนี้เปลี่ยนผมเอาน็อตออกไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้มันจะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้ แกะตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราเอาตัวนี้สวมเข้าไปมันก็อยู่แล้ว ตัวนี้ไม่มีเกลียวนะครับ หลุดออกมาไปเลย เราจะไม่ชาร์จตรงตัวของเขาแล้ว เราจะเอามาชาร์จข้างนอกเนาะ ครับตัวนี้ก็ถอดออกมา แกะออกมาครับเป็นฐานแบบนี้ แล้วก็ผมเคย แกะ ออกมาครั้งหนึ่งตอนนั้นแต่มันยังตอนนั้นไม่ได้บัตรกีนะครับ แล้วเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปชาร์จ ผมจะใช้ตัวนี้แหละกล่องตัวนี้ ถ้าถ่านไฟมันหมด เราก็แงะออกไปชาร์จกับเครื่องชาร์จที่เรามี แล้วก็สามารถพกถ่านไปหลายๆก้อนแบตมันหมดแล้วก็มาเปลี่ยน แบตหมดแล้วก็มาเปลี่ยน สมมติว่าเราไปส่องกบส่องเขียดเงี้ย แบตมันหมดจะสะดวกกว่า เตรียมการบัดกรี ผมจะใช้กิ๊บแบบนี้นะครับ ตัวเมีย กิ๊บตัวผู้ต่อกันรอหัวแรงร้อนครับ หัวแรงที่เคยรีวิวไปแล้วเนาะ หัวแรงราคาถูกเพิ่มวัตต์เสร็จไปแล้วหนึ่งอันเนาะ นี่ก็อีกอันหนึ่ง สักครู่นะครับ ก็ เสียงลมเข้าไมค์นะครับ บัดกรีเสร็จประมาณ4จุดจะได้แบบนี้ครับ สามารถต่อตรงไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผม มีกิฟต์เนาะผมก็ใช้กิฟต์เป็นแบบนี้ครับสกอตเทป พันสายไฟพันตรงที่เราบัดกรีครับ ไม่ให้สายบวกลบโดนกันครับ ไฟแบบนี้มันจะแรงนะ สายบวกลบมันโดนกันเนี่ยมันน็อตเลย พันเสร็จก็จะได้แบบนี้ครับ ถ่าน 18650 ลองดูนะครับ โอเค แน่นเหมือนกันนะครับ กล่องตัวนี้ซื้ออยู่ประมาณ13 บาท เสียบดู เปิดสวิตช์ดูครับทดลอง โอเค โอ้โห ไฟแรงมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไฟเป็นลำ ตัวนี้เป็นไฟลำ ไฟสูงไฟลำ แล้วก็ตัวนี้ เป็นไฟแผง ใช้ได้ดีเลยครับ นี่ครับแบบนี้ อย่างที่บอกครับ มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเนาะเวลาเราใส่ในตัวของเขาเลยเนี่ยเวลาถ่านหมดเราก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วคือมันเสียเวลาเนาะแต่ตัวนี้คือ ถอดออกไปเก็บไว้ก่อน จากนั้นเอาถ่านตัวอื่นมาเปลี่ยน power bank เก่าเนี่ยถอดออกมาแบบนี้เลยครับเราพกไปได้เลยทั้งคืนครับ ไม่ต้องกลัวหมดครับอย่างถ้าเราไปใส่เบ็ดทางภาคกลางมันรู้เรียกว่าอะไรนะไส้เดือนใส่นะเราต้องส่องทั้งคืนอยู่แล้วครับใส่เบ็ดตามทุ่งนาครับในส่วนนี้คือเป็นการแนะนำเคล็ดลับเนาะถ้าเราเสร็จก็เราก็ประกอบ ตัวนี้ใส่ลงไปเราไม่เอาถ่านใส่ตรงนี้ละเราไว้ข้างนอกหรือถ้าเรามีสายยาวแล้วก็สายยาวไว้ตรงเอวตรง กระเป๋าเสื้อกางเกงนี่แต่ไอเดียของเราเนาะคิดว่าผมก็คงเป็นการสาธิต เคล็ดลับเนาะในส่วนนี้ช่วงหน้าฝนเนาะสำหรับท่านที่มีไฟฉายคาดหัวอยู่อันเดียวนะนำเทคนิคตัวนี้ไปใช้ได้ครับ พวก ถ่านก็ใช้ซื้อก็ได้ หรือว่าถ้าไม่อยากซื้อก็แกะเอา power bank ถ่านของเล่นถ่านโน้ตบุ๊กเก่านะเราแกะออกมาแล้วมาชาร์จ ตัวชาร์จก็ไม่แพงนะในการทำมาหากินในช่วงหน้าฝนส่องกบส่องเขียดส่องปลาใส่เบ็ดครับสำหรับช่อง wairaphood pr tv ก็มีเพียงแค่นี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเมื่อทางช่องอัพคลิปเข้ามาใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ